ค่ะวันนี้ครูกุ้งก็มาสัมภาษณ์แม่นะคะ ที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ แม่ใช้ปุ๋ยน้ำของเราแล้วเป็นยังไงบ้างคะยางหน้านิ่มไหมคะ
หนานิ่มเคือนค่ะ
อ๋อแต่ก่อนแม่ได้น้ำยางเท่าไหร่คะ
น้ำยางประมาณจะ
ห้าร้อย
สามร้อยสี่ร้อยนี่ละ
อ๋อสามร้อยสี่ร้อยแต่พอมาใช้ปุ๋ยน้ำของเราแล้วได้เท่าไหร่คะ
อ่า เกือบหกร้อยอยู่จ้ะ
โอ้ เกือบหกร้อยโลนะคะ
อ่าหกร้อย
แล้วน้ำเลี้ยงมีไหมคะ
บ่มีมีน้ำยางขนดีขึ้นด้วยข้นขึ้น
อ๋อน้ำยางข้นขึ้นนะคะแล้วใบยางกำลังจะร่วงนะคะเดี๋ยวครูกุ้งเอาเอาให้ดูนะคะใบยางว่ามันกำลังจะร่วงแล้วนะคะเห็นไหมคะแต่ยังมีน้ำยางออกเสมอนะคะเห็นไหมคะค่ะแม่ใช้ปุ๋ยน้ำสามตัวนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
แล้วแม่ผสมยังไงคะ
ที่ละฝาจ้ะ
เอาทีละฝานะคะสามสามอย่างเลยนะคะเห็นไหมคะอยู่ในถุงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ครูบัวกรีดให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่ใช้ปุ๋ยน้ำสามตัวแล้วกรีดเลยค่ะครูบัวว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
สามอย่าง จ้ะ
เห็นไหมคะโอ้โห เซียนระดับประกาศเลยนะคะเห็นไหมคะโอ้
ประมาณนี้จ้ะ
หน้ายางนี่ต้องบอกว่านิ่มไหมคะ
นิ่มค่ะ
หน้ายางนิ่มมากเลยนะคะคุณแม่บอกว่าน้ำยางข้นมากเลยนะคะ
เนี่ยไหลปิ่มปิ่มเลย
ไหลปิ่มปิ่มเลยนะคะเดี๋ยวครูกุ้งเอาให้ดูใกล้ๆนะคะว่าไหลปิ่มปิ่มเลยนะคะเห็นไหมคะกับแป้ง
มีสองโปผลมันแล้ว
เอ
โอ้เจียดทั้งสองอย่างเลยค่ะ
้ยกับ <laughs> ที่ทั้งสองเลยนะคะเห็น
ข้างล่าง
ไม่เต็ม
ไหมคะ
ข้างบน
โปทั้งสองเลยค่ะ
เห็นไหมคะ ค่ะคุณแม่ฉีดกี่ครั้งแล้วคะปุ๋ยน้ำ
สามครั้งแล้วค่ะ
สามครั้งแล้วนะคะเห็นไหมคะ ขนาดใบร่วงยังกรีดได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ จะใช้ไม่ได้ผลนะคะเห็นไหมคะใบยางเริ่มร่วงแล้วนะคะเห็นไหมคะ เอาให้ดูอีกสักต้นหน่อยค่ะครูบัวว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นะคะเดี๋ยวครูกุ้งจะเอาให้ดู ข้นดีไหมคะแม่
ข้นค่ะคนดีดีขึ้น
อืมข้นดีค่ะ ดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะแม่
กว่าเดิมค่ะ
แต่ก่อนใช้แต่ยาเร่งใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อแต่ก่อนใช้แต่ยาเร่งนะคะค่ะเราไปดูอีกต้นหนึ่งดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ เห็นไหมคะหน้ายางต่ำมากเลยนะคะ
โอ้นิ่มดีจัง
นิ่มดีจังเลยนะคะ
ไหลปิ่มปิ่มเลย
ไหนปิ่มๆแล้วนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเห็นไหมคะ
โอ้โห
เห็นไหมคะ
ไหลดีจัง
เห็นไหมคะน้ำยางของเราโอ้โห ใบร่วงมากเลยนะคะ
นี่สามโป๊ะนี่เบิ้งดู
สามกระแป๋งเลยนะคะเห็นไหมคะ
อืมสามกระแปงเต็มเลยเนี่ย
เต็มเลยนะคะเห็นไหมคะ
อืม อืม
อืมนี่แหละค่ะเคล็ดลับ ที่ทา ปุ๋ยน้ำของเราแล้วจะได้น้ำยางข้นแบบนี้นะคะ วิธีเช็คน้ำยางเราก็เอามือมาแบบนี้นะคะ ว่าข้นดีไหมเราก็เอาตวัดสามครั้งนะคะ นี่ค่ะ แล้วมันจะเป็นก้อนเลยนะคะ ถ้าเป็นก้อนแบบนี้ก็แสดงว่ายางเปอร์เซ็นต์ดีนะคะ แต่ถ้าเราตวัดสามครั้ง มันไม่เป็นก้อนก็แปลว่ายางเปอร์เซ็นต์ไม่ดีนะคะ ให้ทำแบบนี้ทุกท่านนะคะ ในเรื่องของน้ำยางเช็คว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายสวัสดีทุกท่านค่ะ